สวัสดีค่ะ ติดอาวุธกลยุทธ์อนุพันธ์ประจำวันที่ ยี่สิบ มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบ นะคะ Safety Index Future เอส ห้าสิบ เอส สิบเจ็ด นะคะ เมื่อวานก็ยังอิงในทางพักฐานต่อนะคะ ปิดไปแถวๆระดับ เก้าร้อยหกสิบเจ็ดจุดหนึ่งศูนย์ จุดนะคะ สำหรับในส่วนของแรงขายของนักทุนต่างชาตินะคะ มีออกมา ค่อนข้างหนาแน่นนะคะ ในฝั่งของ Future เนี่ยกลับมาสูงถึง หนึ่งหมื่นห้าพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบห้า สัญญานะคะ ก็เป็นการขายออกมาเป็นวันที่สามนะคะ ในส่วนของตัวสัญญาฟิวเจอร์ ส่วนตลาดหุ้นเองเนี่ยในเรื่องของแรงซื้อที่หดหายไปนะคะ ก็ มีแรงกดดันเข้ามาเพิ่มจากแรงขายทำกำไรของนักลงทุนในกลุ่มสถาบันนะคะ เมื่อวานขายออกมา สามพันสี่ร้อย กว่าล้านบาทนะคะ ก็มองว่าอาจจะเป็นการขายลดความเสี่ยงนะคะ จากประเด็นในเรื่องของ นโยบายทางการค้าแล้วก็เศรษฐกิจของสหรัฐนะคะ ที่อาจจะมีรายละเอียดออกมาเพิ่มเติมจาก นายโดนัลด์ทรัมป์นะคะ หรือว่า ว่าที่ประธานาธิบดีสหรัฐคนใหม่ที่จะมีการทำพิธีสาบานตนเข้ารับตำแหน่งในคืนวันนี้นะคะ ในส่วนของ รายงานเรื่องของผลประกอบการของกลุ่มธนาคารพาณิชย์นะคะ ก็ทยอยประกาศออกมาใกล้จะครบแล้วนะคะคาดว่าจะมีแรงขายทำกำไรออกมาหลังการประกาศงบนะคะ เป็นอีกปัจจัยกดดัน ส่วนทิศทางของตัวดอลลาร์สหรัฐเองนะคะ ก็ยังคงมีความผันผวน เห็นการอ่อนค่ากลับลงมาอีกครั้งทำให้ ค่าเงินบาทของเราเนี่ยหลังจากที่เมื่อวานเนี่ยมีการ ดีดตัวหรือว่าอ่อนค่ากลับ ลงมาก็เริ่มที่จะชะลอลงอีกครั้งหนึ่งนะคะ ตอนเช้านี้ก็ลงมาใกล้ๆระดับ สามสิบห้าจุดสามศูนย์ บาทต่อดอลลาร์สหรัฐอีกครั้ง แม้ว่าตัวเลขในส่วนของจำนวนผู้ขอรับสวัสดิการว่างงาน แล้วก็ตัวเลขภาคที่อยู่อาศัยจะออกมาค่อนข้างจะดีนะคะ ก็น้ำหนักคงไปอยู่ที่เรื่องของนโยบายต่างๆของนายโดนัลด์ทรัมป์ว่าจะมีความชัดเจนเพิ่มเติมมากขึ้นหรือเปล่านะคะ ซึ่งถ้าหากไม่ได้มีความ ชัดเจนหรือรายละเอียดเพิ่มเติมเนี่ย มองว่าดอลลาร์น่าจะอ่อนค่าลงมานะคะ ส่วนฝั่งยุโรปเองเนี่ย การประชุม อี ซี บี ไม่ได้มีสัญญาณอะไรออกมาเพิ่มเติมนะคะ ก็ยังเดินหน้าผ่อนคลายนโยบายทางการเงินต่อ สิ่งที่นักลงทุนจับตาคงเป็นเรื่องของการเจรจา Brexit นะคะก็คิดว่าน่าจะ มองกันในลำดับถัดไป หากว่าประเด็นเรื่องของทรัมป์เนี่ยเริ่มจะอ่อนแรงลงนะคะ ส่วนสัญญาณทางเทคนิคนะคะยังอิงในทางพักฐานอยู่นะคะ ก็ มีโอกาสที่จะลงไปทดสอบระดับ เก้าร้อยหกสิบ จุดได้นะคะ ในส่วนของ เอส ห้าสิบ เอส สิบเจ็ด แล้วก็ถ้าหลุดลงไปก็แถวๆ เก้าร้อยห้าสิบสี่ จุดนะคะ ส่วนการดีดตัวกลับขึ้นมาระหว่างวันนะคะ ซึ่งอาจจะเป็นเรื่องของ Technical Rebound ในกราฟรายนาทีนะคะ ก็อาจจะ ขึ้นไปไม่น่ายืนระดับ เก้าร้อยเจ็ดสิบสอง จุดนะคะสำหรับกลยุทธ์การลงทุนเราก็ให้รู้ในฝั่ง short อีกครั้งนะคะรอเปิด เอส ห้าสิบ เอส สิบเจ็ด นะคะที่ เก้าหกเก้า เป้าหมายทำกำไร เก้าหกศูนย์ แต่ขาดทุนเหนือ เก้าเจ็ดสอง นะคะส่วน Single Stock Future นะคะ เมื่อวานปิดสถานะในส่วนของ Home Pro เอส สิบเจ็ด ไปนะคะ B-Land เอส สิบเจ็ด ก็ที่ long ไว้ หนึ่งจุดแปดห้า รอทำกำไร หนึ่งจุดเก้า ถึง หนึ่งจุดเก้าสอง นะคะถ้าไม่หลุด หนึ่งจุดแปดสอง ส่วน ตัว ที เอ็ม บี เอส สิบเจ็ด นะคะที่ long ได้ สองจุดสองแปด นะคะก็ถือรอกำไร สองจุดสามห้า สองจุดสามเจ็ด นะคะแต่ขาดทุนต่ำกว่า สองจุดสองสี่ ค่ะส่วนราคาทองคำในตลาดโลกนะคะเราก็ มองว่าน่าจะยังอิงในส่วนของการพักตัวอยู่นะคะในช่วงนี้รอดูในเรื่องของความคืบหน้าเกี่ยวกับนโยบาย ต่างๆของนายโดนัลด์ทรัมป์นะคะว่าจะส่งผลต่อ ทิศทางของดอลลาร์สหรัฐอย่างไรนะคะแต่ว่าการอ่อนค่าลงมาของดอลลาร์สหรัฐในช่วงเช้านี้เนี่ยทำให้ราคามีการขยับเข้าใกล้ระดับ หนึ่งพันสองร้อยสิบ เหรียญต่อออนซ์เหมือนกันแต่คิดว่ายังไม่น่าจะไปได้ไกลนะคะก็ยังต้องระวังความผันผวนระหว่างวันแล้วก็ในเรื่องของตัวเลข จี ดี พี ของจีนเนี่ยคงต้องดูว่าจะมีการตอบรับอย่างไรบ้างนะคะ ยังแนะนำว่าให้รอจังหวะเปิดลองอีกครั้งจากการชะลอตัวของราคาทองคำที่ปรับตัวลดลงมานะคะไม่หลุดระดับ หนึ่งพันหนึ่งร้อยเก้าสิบ นะคะวันนี้อาจจะอยู่แค่แค่ระดับประมาณ หนึ่งพันหนึ่งร้อยเก้าสิบห้า เหรียญนะคะระหว่างวันก็รอจังหวะเข้าเปิดลองใหม่อีกครั้งหนึ่งค่ะ สวัสดีค่ะ